ตอนที่หก แม่หายไปไหน เช้าวันหนึ่ง เมื่อผมและพี่สาวจูงมือกันเดินกลับจากออกไปขอทาน ตอนนั้นเกือบเกือบสิบโมง ทันทีที่พ่อได้ยินเสียงเรากลับมาก็รีบหยิบไม้เท้าเดินออกมาหาสีหน้าพ่อดูซีดเผือดบอกกับเราว่า เร็วเข้า แม่กับอาชัยหายไปไหนก็ไม่รู้ พอผมหันกลับมาดูก็พบว่า ใต้ต้นไม้นั้น เหลือเพียงแต่เชือกและโซ่เปล่าๆไม่มีแม้เงาของแม่กับน้องชาย ผมกับพี่สาวรีบวิ่งออกไปข้างนอก แล้วแยกย้ายกันออกไปตามหาแม่กับน้องชายคนโต เราต่างก็เดินไปตะโกนไป แม่ อาชัย อยู่ไหนกันน่ะ แม่ ทุกซอกทุกมุมของหมู่บ้านก็ค้นหากันจนทั่วแล้ว แต่ยังไม่พบแม้แต่เงาของทั้งคู่ ทั้งหวั่นใจว่า พวกเขาจะหายตัวไป ทั้งกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น พี่สาวร้อนใจจนร้องไห้ออกมา กระนั้น ขาทั้งคู่ก็ยังไม่ยอมผ่อนแรงวิ่งตามหา เสียงเรียกหาปนเสียงสะอื้น สะท้อนทั่วทั้งหมู่บ้านที่แสนยากจนแห่งนี้ ฟังแล้วให้ความรู้สึกวังเวงยิ่งนัก ฟ้าก็ยังไม่วายให้ฝนตกมาเวลานี้อีก เนื้อตัวเสื้อผ้าเปียกชุ่มทั้งน้ำฝนและเหงื่อ ใบหน้าสกปรกของเราโดนฝนชะล้าง ก็เลยดูมอมแมมเหมือนกับลูกแมวลายจรจัดยังไงอย่างนั้น เมื่อตามหาจนทั่วหมู่บ้านแล้วยังไม่พบ เราจึงเริ่มออกตามหาด้านนอกหมู่บ้าน ตะโกนกู่ร้องจนเสียงแหบไปหมด แต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววของแม่กับน้องชายคนโตเลยแม้แต่น้อย ทั้งคู่ต่างก็สติไม่สมประกอบ หากเดินออกไปไกลจริงๆกลัวว่าจะกลับมาไม่ได้ โธ่สวรรค์ แล้วผมควรจะทำอย่างไรดีล่ะ ขณะที่ผมกำลังหวั่นใจอยู่นี่เอง สายตาก็พลันเหลือบไปเห็นเงาคนเคลื่อนไหวอยู่ในพงหญ้า ผมรีบกระโจนเข้าไปหาทันที ฮ่า ใช่แม่จริงๆด้วยขอบคุณสวรรค์ แม่ใช่แม่ผมจริงๆด้วย ผมตะโกนลั่นออกมาด้วยความยินดี ตอนนี้ผมถึงได้เห็นว่าแม่ตกลงไปในบ่อน้ำข้างคันนา ดีนะที่โซ่ยังไม่หลุดออกจากข้อมือแม่ ผมก็ออกจะไร้เดียงสาไปหน่อยที่เข้าใจว่าแค่คว้าโซ่เหล็กได้ก็จะช่วยเอาตัวแม่ขึ้นมาได้ แต่ในความเป็นจริง แม่กลับไม่ได้ให้ความร่วมมือกับผมเลยสักนิด มีแต่จะใช้แรงดึงดันกับผมเท่านั้น ต่างก็ยื้อยันกันไปมา ตูม ตัวผมหล่นลงไปในน้ำ แถมหล่นลงไปก็ไม่เบานัก ทำเอาผมเปียกโชกไปทั้งตัวเลยทีเดียว แต่ผมก็ยังไม่ยอมแพ้ ยังออกแรงดึงแม่ขึ้นจากบ่อน้ำ ตอนนี้แม่เริ่มโมโหขึ้นมาบ้างแล้ว จึงต่อต้านผมสุดแรง แล้วก็ผลักผมลงไปในน้ำ ผมตะเกียกตะกายขึ้นมาใหม่อีก สองคนต่างก็ล้มลงไปในบ่อนั่นเอง ดีที่บ่อนั้นน้ำไม่ลึกนัก เราจึงไม่เป็นอะไรมาก แค่กินน้ำโสโครกไปหลายอึก กับน้ำเข้าตาจนแสบแทบจะลืมไม่ขึ้นเท่านั้นเอง แม่ต้องเข้าใจผิดคิดว่าผมเป็นคนร้ายแน่นอน จึงไม่ยอมกลับบ้านกับผม ผมจึงตะโกนบอกแม่ว่า แม่ แม่ครับ นี่อาจิ้นเองนะแม่ แม่มองผมสิครับ นี่อาจิ้นนะ แต่เสียงตะโกนก้องของลูกชาย ก็ไม่สามารถเรียกสติของแม่ให้กลับมาได้ แม่เพียงมองผมด้วยสายตาว่างเปล่าอยู่สองสามวินาที ก่อนที่จะตะโกนขัดขืนต่อ ผมยืนอยู่กลางบ่อน้ำ ปล่อยโฮออกมาอย่างอดไม่ได้ แล้วโผเข้ากอดแม่ไว้แน่น แม่จะต่อยจะทุบผมอย่างไร ผมก็ไม่หลบไม่ถอย ปากก็ตะโกนร้องไห้ แม่ แม่ นี่ผมเป็นลูกแท้ๆของแม่นะ แม่ ผมเป็นลูกที่แม่คลอดออกมานะ แม่ ผมอาจิ้นนะแม่ มีบางครั้งที่ผมรู้สึกแค้นใจเหลือเกิน ในโลกนี้จะมีแม่สักกี่คนกันนะ ที่จำลูกตัวเองไม่ได้ แล้วทำไมคนคนนั้นจึงต้องเป็นแม่ผมด้วย สักครู่ พี่สาวก็ตามมาพบเข้า เราสองคนช่วยกันทั้งปลอบทั้งขู่แม่อยู่นาน กว่าจะพาแม่ขึ้นมาจากบ่อน้ำได้ และกว่าจะลากแม่กลับมาถึงสุสาน บ้านของเราได้ ก็แทบจะหมดเรี่ยวหมดแรงกันเลยทีเดียว พอกลับถึงบ้าน ผมกับพี่สาวก็หมดแรงล้มตัวลงกับพื้น หอบหักหัก จนหายใจหายคอแทบไม่ทัน ส่วนพ่อโมโหมาก คว้าไม้เท้าได้มือหนึ่ง มืออีกข้างก็ดึงโซ่ที่ข้อมือแม่ไว้ แล้วใช้ไม้เท้ากระหน่ำตีไม่ยั้งมือ แม่ที่น่าสงสารของผม เนื้อตัวเปียกชุ่มทรุดนั่งกองลงไปกับพื้น ได้แต่ร้องโอดโอย ผมกับพี่สาวตะโกนห้ามสุดเสียง อย่าตีนะอย่าตี พ่อตีอย่างนี้เดี๋ยวแม่ก็ตายหรอก แต่พ่อกำลังโมโหจัด ไหนเลยจะยอมฟังเสียง เราไม่รู้จะห้ามอย่างไร เลยต้องคลานเข้าไปกอดแม่ไว้ คอยเอาตัวเองบังรับไม้เท้าของพ่อแทน จนพ่อรู้สึกตัวว่าที่ตีอยู่นะคือเราสองคนพี่น้อง ท่านก็ทั้งโกรธทั้งโมโหจนปาไม้เท้าทิ้ง แล้วพ่อก็ทนไม่ไหวร้องไห้ออกมา ในที่สุด เราก็กอดคอกันร้องไห้กันทั้งบ้าน จนพ่อหายโมโห เราจึงนึกขึ้นได้ว่าน้องชายคนโตก็ยังไม่กลับบ้าน โธ่ ถึงจะตามหาแม่เจอแล้วแต่อาชัยล่ะน้องไม่ได้อยู่ด้วยกันกับแม่นี่ แล้วน้องไปไหนซะละ พอนึกขึ้นได้ผมกับพี่สาวก็รีบออกตามหาอาชัยทันที ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ผมได้แต่ภาวนาในใจให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองให้อาชัยปลอดภัย ถ้าคืนนี้หาน้องไม่พบหากไม่เกิดอุบัติเหตุ น้อง ก็อาจจะเดินไกลออกไปเรื่อยๆและอาจจะไม่มีวันหวนกลับมาอีกเลยก็ได้ เมื่อคิดดังนี้ ผมกับพี่สาวก็รีบเร่งฝีเท้าขึ้นไปอีก ขณะที่วิ่งในใจของเด็กหกขวบอย่างผมก็อดเตือนตัวเองไม่ให้ร้องไห้ไม่ได้ ผมกลัวว่าเสียงร้องไห้ของผมจะไปปลุกคนตายที่อยู่ในหลุมให้ตื่นขึ้นมา แล้วพวกเขาก็อาจจะพากันลุกขึ้นมาจากหลุมทีละศพทีละศพ ยิ่งคิดก็ยิ่งกลัว รีบตัดใจวิ่งไปข้างหน้า ไม่กล้าหันกลับมามองข้างหลังอีกเลย เราสองพี่น้องเหนื่อยจนแทบจะขาดใจ เราช่วยกันตามหาน้องจนทั่วหมู่บ้านอีกครั้ง แต่หมู่บ้านในยามค่ำคืนนั้น ไม่มีแม้กระทั่งเงาของคน มีแต่เสียงหมาเสียงแมวเห่าหอนโต้ตอบกันไม่หยุดหย่อน และอาชัยก็ดูเหมือนจะถูกกลืนหายไปกับความมืดด้วย เราต่างก็อ่อนล้ากันมาทั้งวัน แม้แต่คำว่าเหนื่อยก็ยังพูดไม่ออก บังเอิญมองไปเห็นข้างหน้า มีศาลเจ้าเล็กๆศาลหนึ่ง จึงพากันเดินเข้าไป พี่สาวบอกว่า เข้าไปไหว้เจ้าเสียหน่อย เผื่อท่านจะช่วยดลให้เราหาน้องชายได้พบ เราจึงเดินเข้าไปในศาลเจ้าด้วยกัน ขณะที่คุกเข่าลงกำลังจะคำนับ ก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นมาจากใต้โต๊ะเซ่นไหว้ เป็นเสียงเหมือนคนพึมพำอยู่ ผมจึงเลิกผ้าคลุมโต๊ะเปิดดู อ่า ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่แท้อาชัยก็มาหลบอยู่ใต้โต๊ะเซ่นไหว้นี่เอง เขามองหน้าเราอย่างใสซื่อ น้องผมสติไม่สมประกอบ เขาคงไม่มีวันรู้หรอกว่าวันนี้ ผมกับพี่สาวต้องเสียน้ำตาด้วยความกังวลห่วงใยในตัวเขาไปมากมายเพียงไร ในที่สุดครอบครัวของเราก็กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง ทุกคนล้วนหิวโซมาแล้วทั้งวัน ยังดีที่เมื่อเช้าเรายังพอขอข้าวเข้ามาได้บ้าง ให้พวกเขากินกันไปเถอะ ส่วนผมกับพี่สาวไปที่ริมบ่อน้ำ นั่งยองๆ เอามือวักน้ำใส่ปาก กินทีละอึกใหญ่ๆ เติมกระเพาะที่หิวโหยให้เต็มไปพลางๆก่อน และแม้ว่ามันจะเป็นน้ำขมๆ ผมก็ยอมกินอย่างเต็มใจ ผมอธิษฐานต่อฟ้าดินว่า ขอเพียงให้ครอบครัวเราปลอดภัยกันทุกคน ต่อให้อาจิ้นกับพี่สาว ต้องกินน้ำในท่อประทังชีวิต หรือแม้จะต้องขืนขมสักเพียงใด ก็ให้เรารับภาระนี้เองเถิด